<laughs> ได้ยินอยู่เขาว่าอยู่ดีมีแฮงอะได้ยินเลย
ครับเรียนท่านพมจเนาะท่านประธาน คณะกรรมการผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมพร้อมคณะ ครับผมในนามตัวแทน อบต.โคกสูงครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านครับที่ ได้มามอบ โล่เนาะแล้วก็เหรียญให้กับคุณตาพุทธเนตรมหาครับ สองปีก่อนนี้ก็ยังเห็นท่านปั่นจักรยานไปทางผ่านไปทางนาของผมอยู่ <laughs> แต่ปีนี้ไม่เห็นแล้ว <laughs> คงจะอายุเยอะแล้วก็คงจะไม่นั่นเนาะ เพราะว่า ประเทศไทยเราก็ตามที่ได้ได้รับทราบจากทางคุณหมอเนาะว่าประเทศไทยเราเข้าไปอยู่ในภาวะผู้สูงอายุ เนาะเยอะแล้วทุกวันนี้ครับผู้ที่ใช้แรงงาน จะน้อยลง ทุกท่านที่ผู้สูงอายุก็ ก็รักษาตนเนาะ เหมือนกับทางคุณตา พุทธเนมหาครับที่ได้มีอายุถึงร้อยปีครับทางท่านพมจว่าให้ถึงร้อยสิบปีก็คงกว่านั้นก็ได้เนาะท่านคุณตา ครับผมในนาม อบต.โคกสูงก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้มา ใช้สถานที่ของเราเพื่อ มอบเกียรติบัตร ของสมเด็จย่า เพื่อเป็นเกียรติบัตรแล้วก็เป็น ที่ สำคัญเพราะว่าสมเด็จย่าเป็นของ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผู้หนึ่งครับที่มีคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองครับที่เราลืมไม่ได้ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางถือว่าเป็นเกียรติเป็น ประวัติที่เราได้รับวันนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับ